สวัสดีจ้าทุกคนจ้า มนเองจ้า มนมาแล้วจ้าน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 าสวัสดีค่ะบรรยากาศนะ มนมาแล้วจ้าวันนี้มาในสิวก้อนใหญ่ แล้วก็ขอบปากที่ดำมาก ไหม้เลยจ้ามนไป ย้ำ รอบสองในการทำ ไปทำฟันขาว ดูสิ ขาวจั๊วะเลย <laughs> ขาวมาก หน้าดำมาก นี่ไหม้ไปหมดเลยไหม้แบบ เห็นรอยไหมคะทุกคน ไหม้ไปทำมาเมื่อวานจ้ะก็ ไม่เป็นไรจ้ะไหม้แล้วก็แล้วไป แต่เดี๋ยวค่อยมารักษาเอาเนาะเพราะว่ามัน เอ่อ ถึงจะทากันแดดไปมันก็เอาไม่อยู่ค่ะเพราะว่ามันมันไฟมันแรงมาก มันมันมันอยู่จ้องตรงหน้าเราเนี่ยค่ะ ความร้อนยังอยู่เลยเนี่ย ตรงเนี้ย สิวขึ้นหน้าเลย ไฟรุนแรงมากเนาะปล่อยให้มวลดำไปเถอะ <laughs> ก็ดำอยู่แล้วเนาะมาวันนี้มีอะไร มีกรรไกรไม่ใช่ unbox เปิดอีกแล้ว เดือนนี้แบบ ที่สุดแม่ค้าคนเดิมนะคะเปิดอีกแล้วจ้ะมาดูว่ามนได้อะไร ขอโทษนะ เป็นแบบ เหมือนจะจามด้วยจ้ะ แกะเลยนะคะ แกะด้วยกัน บางทีก็ แกะไม่กล้าแกะสุ่มสี่สุ่มห้าเพราะว่า เดี๋ยวมันจะขาดข้างใน มันจะโดนข้างในแกะเลยเลย แกะแบบนี้ ปลอดภัยกว่าเดี๋ยวมาดูกันขออนุญาตเช็ดมือก่อน ได้อะไรมาดูนะคะ ไม่ได้ของเชนนะทุกคน ไม่ใช่เสื้อผ้าของเชนนะคะ แต่ว่าแม่ค้าเขาจะส่งเชนมาให้แสดงว่าแม่ค้าเขาสั่งเชนบ่อย ใช่ไหมแม่ค้า นี่ได้มาแล้วจ้ะ โอ้โห เสื้อของ เอ็ม เค ค่ะ Michael Kors สั่งมาจ้ะ มีชื่อเราอยู่ไซส์ S ทุกคน จากราคาดูนะคะ มีราคาอยู่ สามร้อย เก้าสิบห้ายูโรสามร้อยสี่สิบหกมันหมื่นกว่าบาทนะคะ มันหมื่นห้าเสื้อตัวนี้มนได้มาในราคา แปดสิบเก้ายูโร ได้มามาราคาวัน สามพันมันสองพันปลายไปถึงสามพันถ้าตีเป็นเงินไทย จากหมื่น สี่หมื่นห้านะคะ ตีราคาก่อนสิว่ามันเท่าไหร่ เดี๋ยวมันมันจะดูราคาเลย เดี๋ยวดูราคาเลยนะคะ จาก สามเก้าห้ามนคูณสามสิบหกนะตอนนี้ จะราคามันหมื่นสี่สองร้อย ตอนนี้มนได้มาในราคา สามพันสอง ของใหม่นะคะ เป็น ที่มาจากเอาเลยราคาเต็มราคาเอาเลทมันเหลืออยู่ประมาณ สองร้อยห้าสิบเก้าก็ยังเหลืออยู่หมื่นหนึ่งนะ ก็ได้มา สีเทานะคะ ทุกคนตอนแรกมันนึกว่าจะสีขาว ใส่ S ใส่เก๋ๆนะทุกคน มันก็จะประมาณนี้เนาะ อันนึงมันจะสีชมพูเลยจ้ะมนไม่ไม่ได้เอาเนาะมนคิดว่ามันแต่งตัวยากอะสีชมพู เราอ้วนเลยใส่ไม่ได้ มันก็จะประมาณนี้ค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ หรือว่าจะปิดเลยก็ได้ค่ะ ก็จะเหมาะกับ ช่วงสปริงช่วงที่ยังไม่เข้าหนาวจริงๆอะช่วงที่แบบประมาณนี้ก็ใส่ได้ เพราะว่ามันช่วงเช้ามันจะยังหนาวอยู่เนาะเราก็ใส่มันเก๋ๆไปอ่ะ อุ้ยมีตรงนี้ด้วย สวยไม่สวยไม่รู้แต่หนูสั่งมาแล้ว เอาเอา แต่กระดุมสวยเนี่ยมันก็จะเป็นสั้นประมาณนี้นะ ประมาณนี้จ้ะ มันอาจจะไม่เข้ากับเสื้อข้างในนะ ถ้าเอาเสื้อออกมันก็จะประมาณนี้ นี่จ้ะเนาะ แล้วมันก็จะมีความเป็น มีความลุย แล้วก็จะมีตรงนี้ค่ะ มันจะเป็น เนี่ยมันจะเป็นแบรนด์เขาแล้วก็ทุกอันนะคะ เสื้อผ้า Michael Kors มันจะแพงเนาะทุกคนมันจะแบบอืมเหมือนเสื้อผ้าโค้ชก็เหมือนกันนะ แพง โอ้ยถูกใจอ่ะ เนี่ยค่ะ ไม่มีไม่มี ไม่มีคำว่าไม่ชอบชอบ แล้วก็แบบว่าเป็น cutting เขาดีด้วยนะคะทุกคน จ๋า แม่อยู่ข้างบน สบีเราอีกดานแบบ YouTube อย่า นี่ก็จะเป็นอย่างนี้ Nog vijf minuten. นี่ก็จะเป็นทองเลยจ้ะ ตรงนี้ก็จะเป็น ผ้าอะไรมนไม่รู้นะ มันจะคล้ายผ้าร่มอะค่ะทุกคน ข้างในมันก็จะประมาณนี้ ถ้าซื้อมาใส่เล่นๆใส่ ขึ้นเครื่องบินอะ เพราะว่าเนาะ อากาศมันจะบนเครื่องบินมันจะหนาวหน่อยเราก็ใส่ตัวนี้ก็พอได้ใส่แบบนี้ก็สวยค่ะ มันจะเป็นดีเทล ตรงนี้ก็จะเป็นอย่างเงี้ยทุกคน ประมาณนี้ พับได้นะ สวยจ้ะ ใส่อย่างนี้ดีกว่าเนี่ยใส่อย่างเงี้ย เก๋ๆเนาะ ใส่กางเกงสปอร์ตอะไรเงี้ย ดูเก๋มากเลยจ้ะ มา ขอบคุณที่เข้ามาดูนะคะมันดูน่าเบื่อไหม มา unbox อะไรแบบนี้ให้ดู อันนี้จ้ะ แล้วก็จะให้ดูนี้ด้วยอ่ะ มาแล้วว่าว่าเดี๋ยวจะแบบน่าเบื่อไปเนาะน้อยไป เนี่ยเอากิ๊บติดผมไปไว้ไหนหายเหรอ หายร้องไห้เลยนะ ไม่มีนะในนี้ก็ไม่มีนะทุกคน ในนี้ก็มีแต่ต่างหู ฉันเอากิ๊บติดผมฉันไปไว้ไหน มันดูดีเธอบ้าแล้ว
มีในนี้ไหม
นี่ อยู่นี่ อยู่นี่จ้ะ อ่าฮะฮะขำตัวเองก่อนมา มาแก้เบื่อมันก็ต้องมีสักสองอย่างเนาะ นี่จ้ะแล้วก็ทำเพชรหลุดไปแล้วอันหนึ่ง นี่ กุชชี่กิฟกุชชี่จ้ะทุกคนกิฟกุชชี่มันจะมาแบบนี้นะจ้ะ พร้อมกล่องแบบนี้ พร้อมกล่องแบบนี้จ้ะ นี่เปิดออกมามันก็จะเป็น อย่างนี้อันจริงมันมีถุงเลยนะมันก็จะเป็นกุชชี่ สนนราคาอยู่ที่สามร้อยห้าสิบยูโรตอนนี้มันขึ้นไปสามร้อยเจ็ดสิบแล้วจ้ะ นี่ เอามาแทบเก๋ๆเป็นไงล่ะ นี่จ้ะกิบ มองไม่เห็นเนาะ อันนี้มนก็ชอบใส่นะใส่แล้วมนทำตกพื้น ตกแล้วก็กระจายออกจากกันไปเลยจ้ะแล้วมนก็ต้องไปเคลมเขาก็ไปติดกาวให้ใหม่โอ้ดูยิ่งกว่าของตลาดนัดอีกอะ สามร้อยห้าสิบ หมื่นสองอะทุกคนกิบกิบบ้ากิบบออะไรหมื่นสอง ไปซื้อทองดีกว่าไหมเนี่ย ก็เนี่ยจ้ะ กิบ แล้วก็ ก็ใส่เก๋ๆเนาะตอนแรกว่าจะซื้อที่เป็นกุชชี่เลยชื่อว่ากุชชี่เลยนะแต่คิดไปคิดมามันดูเวอร์ไป เดี๋ยวไปใส่เวลา ไปนวดลูกค้าอะไรเงี้ยเดี๋ยวเขาจะบอกแหมคนนวดนี่ วันนั้นทำตกพื้นแล้วมันกระเด็นออกจากกันเลยนะคะตัวเนี้ยตัวคลิปตัวเนี้ย กระเด็นเป็นสองอันเลยนะตัวนี้คือหลุดออกมา เหลือเป็นสองชิ้นแต่ตอนนี้เขาติดให้คืนแล้ว เสร็จแล้วก็ใส่อีกวันนั้นตกหลุดเพชรหายเอาเอาเข้าไปชีวิต มึงจะแพงแล้วมึงจะแบบอย่างนี้ไม่ได้นะ คือแม่ต้องระวังขนาดนี้เลยเหรอ ใส่มาแล้วก็เก๋จ้ะ เก๋ไหม มนคิดว่าเก๋นะ นะหน้าดำๆปั่นขาวนี่ติดเพชร เป็นไงจ๊ะสามร้อยห้าสิบ พอใส่เล่นๆเนาะ จ้าวันนี้มาแค่นี้เลยจ้ะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะ คลิปหน้ามายังไงเดี๋ยวว่ากันตอนนี้มนคิดได้แล้วว่ามนเอากำไลมนไปวางไว้ไหนไว้ข้างล่าง โอ้ยตายตายตาย โอเคนะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าจ้ะคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบายขอบคุณที่มาดูนะจ้าบ๊ายบาย